สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ แอดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนมารู้จักกับสูตรวิ่งเซียนบุญนะครับ ซึ่งสูตรวิ่งเซียนบุญนี่ก็เป็นสูตรอมตะวันต่อไป แต่ว่ามื้อนี้ที่ขอเท้าความนำ เพราะว่ากะสิเฮ็ดย้อนหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันมาตั้งแต่งวด 579 เริ่มออกจากงวด 579 มาเลย สิเฮ็ดมาหกงวดนะครับ ทั้งเบิดก็คือ 3 เดือน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ สูตรวิ่งเซียนบุญนะครับ พ่อแม่พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเล่นๆเบิ่งเด้อครับ สูตรง่ายๆ สูตรบ่ได้อีหยังยุ่งยากอีหยัง สูตรง่ายๆเลยครับ แล้วก็เข้าซุงวดก็มีเข้าโตหนึ่งมั่ง เข้าสองโตมั่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่เฮ็ดง่ายเฮ็ดสำบาย เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันเบิ่ง แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับ ถืกผิดจังไดก็อย่าว่ากันครับพ่อแม่พี่น้องครับ คันพ่อแม่พี่น้องชอบสูตรนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ กดติดตามไว้ครับ กดติดตามไว้ เฮาสิมีสูตรดีๆมานำเสนอนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเอามาวิเคราะห์กันหลายสูตรนะครับ ก่อนสินำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ต้องมั่นใจว่าสูตรนั่นนี่มีความเป็นไปได้นะครับ อ้างอิงได้ชัดเจนพอสมควรนะครับ ถึงเอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าสูตรนี้นี่หกงวดไม่เคยพลาดนะครับ เข้าซุงวด แต่ว่าสิเข้าตัวหนึ่งมั่ง สองตัวมั่งนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นสูตรวิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องว่ากันจังซั่น อ่ะ ผมสิเริ่มทำเลยก็แล้วกันครับ เริ่มจากงวด 579 นะครับ เบิ่งไปนำครับ เอาใบตรวจลอตเตอรี่นะ ย้อนหลังนะมาเบิ่งนำครับว่างวดสามตัวบนแต่ละงวดออกหยัง ผมสิเริ่มมาจากงวด 579 ครับ นะ เนาะ ขออนุญาตเขียนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน งวด 579 ครับ โดยการทำจังซี่เลยครับ เอาง่ายๆเลย 5 นะครับ 5 7 9 นี่ครับ 579 เห็นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ 579 โดยการนำเอาตัวที่บวกเนี่ย 7 กับ 6 นะครับ 7 กับ 6 นี่มาแต่ไส บางท่านบางคนที่สงสัยว่า 7 กับ 6 นี่มาแต่ไส 7 กับ 6 นี่เป็นสูตรที่เพิ่นคิดคำนวณออกมาแล้วนะครับ เซียนบุญนี่เพิ่นคำนวณออกมาแล้วว่า ต้องเอาเลขใดบวก ต้องเอาเลขใดบวก มันสิออกมาในลักษณะใด เพิ่นคำนวณตาย เป็นสูตรตายโตเพิ่นมาแล้วสำหรับเลขบวกนี่นะครับ คือ 7 กับ 6 ต้องเอามาบวกทุกงวดทุกงวดนะครับ บวกในลักษณะนี้ทุกงวด เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องสิสังเกตได้ว่า อ้าว 5กับ7บวกกันได้เท่าไหร่อาจารย์สามารถ
5 กับ 7 ก็เป็น 12
12เนาะ ผมจะเขียนไว้พี่กันเด้อเขียนไว้ทั้งพี่กันเด้องวดแรกนะฮะงวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5งวดที่6นะ <coughs> มานี่5กับ7บวกกันได้12ใส่7บวกกันได้12นะครับ เท่ากับที่ใส่2ใส่นี่ครับ ผมจะเอาไว้ใส่ดีเนาะมันค่อยที่พื้นที่ค่อยที่พ่อดีเนาะ เอาไว้พี่เด้อพ่อพี่น้องเด้องวดแรกนะครับ5บวก7กันได้12ตัวนี้ก็ได้2ครับ ตัวนี้ก็ได้2นี่ครับ9กับ6บวกกันได้เท่าไหร่ครับ15ป่ะ
15
ได้15ก็เอาแต่5นะครับ เลขที่ออกงวดต่อมาออก972ครับ เลขที่ออกงวดต่อมาออก972เข่าครับพ่อพี่น้องครับเข้า2เข้า2นี่ครับเข้า2พอดี นี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆเด้อผมจีเฮ็ดไปแต่ละงวดนะครับ5 7 9งวดแรกเอา7กับ6มาบวก ตั้งตามตำแหน่งครับ6ตั้งตำแหน่งหน่วยตลอด7ตั้งตำแหน่งหลักตั้งตำแหน่งหลักร้อยตลอดครับก็ได้เลขออกมานะครับ ได้เลขออกมา ได้2นะครับนี่ก็เป็น12นะครับ ตัวนี้ได้12นะครับตัวนี้ ได้15นะครับเข้าเม็ดหนึ่งครับเข้า2เม็ดหนึ่ง ครับ อันนี้การเปลี่ยนแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อมันบ่เข้าสู่โตเด้ครับ ที่เข้า2ตัวมั่งเข้าตัวหนึ่งมั่งนะครับอันนี้คือสูตรวิ่งอันนี้เอาเฮาเอามา เป็นจับหลักก็ได้สมมติว่าเฮาได้เลขตัวใดมาเฮาก็มาจับกับหลักซุมนี้ก็มีอันนี้ก็คือเป็นดีกว่าเฮาดำน้ำมันต่อไป บานี้เลขงวดต่อมาออก972กับเข้า2ครับเข้า2เต็มๆนะครับบานี้เฮาก็เฮ็ดคือเก่าอีกบานี้พ่อพี่น้องเอาเฮาก็เอา6มา6ปั๊บนี่แม่นบ่อันนี้เอา7มาปั๊บนี่ครับ เนี่ยเอามาบวกกันคือเก่า6กับ2บวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น 8
เป็น8นะครับได้8นี่ครับ9บวก7บวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ
16
เป็น16ได้6ครับ ได้6เลขงวดต่อมาออกอะไร ออก8 6 1ออก8นะครับ8 6 1ครับเข้า2ตัวเลยครับงวดนี้ครับงวดนี้เข้า2ตัวแล้วครับ งวดนี้เข้าทั้ง6ทั้ง8นะครับเข้า2ตัวครับ เข้า2ตัว นี่นะครับเข้า2ตัวเลย บัดนี้เขาก็มาบวก คือเก่านะครับตั้ง7 7ตั้ง เอา6มาบวกครับ นี่ต่อกันมานะครับผู้ใดต้องเบิ่งให้จบเด้อครับเด้อเบิ่งรายละเอียดให้จบทุก นะครับเฮาก็สิได้เข้าใจกันว่าเป็นจังได บัดนี้ หลังจากนี้ผมสิขยับมาเขียนใส่นี่นะครับเด้อ6กับ1บวกกันได้เท่าไหร่อาจารย์สามารถ
เป็น7
ได้7นะครับผมขออนุญาตมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ8กับ7บวกกัน
เป็น10เท่าไหร่10
เป็น 15เป็น15 ใส่ได้5ครับ
15 15
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับได้5กับ7งวดนี่ เลขที่ออกมา เลขที่ออกมาก็คือ517ครับพ่อแม่พี่น้องครับเข้า2ตัวงวดนี้ก็ได้ เลขที่ออกนะครับ517ครับเข้า2ตัวครับผมเข้าทั้ง5ครับ เข้าทั้ง7ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่รับประเด็นผมถึงได้เอามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องว่าเอ๊ะมันมีโอกาสเป็นไปได้บ่ ที่เฮ็ดย้อนหลังมาเข้าครับแต่ว่าเดินต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงนั้นนะครับนี่แหละคือ ปัญหาที่เราต้อง ไปวิเคราะห์กันต่อไป517ออกมาแล้วนะครับเขาก็มาเฮ็ดนี่ต่อบัดนี้ เอา7มาเหมือนเดิม โอ้ใจมันงามเนาะเลข7ก็ได้ นั่นครู่ได้สอนผมหมู่เว้าแล้วก็ได้ ครูบาอาจารย์ก็ได้เขียนเลข7ก็ได้คือเฮ็ดงามโพดโพ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ประสิทธิ์ประสาทวิชามาเฮาก็ เอามานำเสนอพ่อพี่น้องต่อไปเนาะ บัดนี้ก็เฮ็ดต่อครับพ่อพี่น้องครับเดินทางกันต่อ เดินทางกันมา7กับ6เป็นเท่าไหร่อาจารย์สามารถ
7กับ6เป็น 13 13
13บ่ เป็น13ก็ได้3ครับ อ้าวยังบ่วง ยังบ่วงยังบ่วง ได้3นะครับ อันนี้
12
ได้12ได้2ครับ ได้2เลขที่ออกมานะครับ725ครับเลขที่ออกมา725เลขที่ออก7กระชับเวลาเขานะครับ ผมกระชับเวลาเขามาอีก725เขายังครับเขา2ครับพ่อแม่พี่น้องครับนั่นเห็นบ่มันเขาก็จนได้นำเสนอกันละพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับมันเข่าก็เลยได้นำเสนอกันพ่อพี่น้องก็เอาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดง่ายๆตีลังกาเฮ็ดเลยครับง่าย อันนี้ตีลังกาเฮ็ดเลย สบายเฮาบ่ต้อง ไปยุ่งยากก็ถือว่าเป็นสูตรหนึ่งที่เอา มาเทียบ มาเป็น มาเป็นแนวทางได้วันต่อไปแอดก็เลยนำเสนออันนี้ก็ได้ บ่แม่นพา กันมางมง่ายน้ำเลงน้ำเบอร์บ่แม่นจังซั่นเพราะว่าผมมีหลักอ้างอิงว่ามันเข้าแล้วเฮ็ดย้อนหลังลองเบิ่งมันเข้าก็เลยเอามานำเสนอกันเพราะฉะนั้นถูกผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพราะว่ามันสิไปเข้าฮอด3ตัวห้วยมันสิอยู่ได้ติ เพราะฉะนั้นก็มีเข้ามีออกเป็นเรื่องธรรมดาเด้อ ฮอดใส่แล้วอาจารย์สามารถฮอด725บ่
725
725บัดนี้เฮาก็สิมา ใส่7เหมือนเดิม แล้วก็6เหมือนเดิม บัดนี้อันนี้เฮาเฮ็ดกันให้เบิ่งจะๆย้อนหลังกันให้เบิ่งชัดเจนนะครับเฮาก็สิสังเกตเห็นได้ว่า7บวก7เป็น14ถูกต้องบ่ครับ
14
7บวก7เป็น14ใส่4ครับ6กับ 5 6กับ5เป็น11ใส่1งวดต่อมาออกอย่างเลข261ครับ
11
งวดต่อมาออก261ครับ261น่ะ เข้าเป้าอีกแล้วครับพ่อพี่น้องครับ1มาครับ1มา เนี่ยเห็นไหมครับพ่อพี่น้อง1มานะครับ1มาเลยครับ เนี่ยเปลี่ยนสินะครับก็ถือว่าสูตรนี้บ่ แม่นธรรมดานะแต่ว่างวดต่อไปสิเปลี่ยนจังไดก็บ่รู้คือกันผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นมื้อนี้แอดมีโอกาสมานำเสนอเรื่องเล่าด้านตัวเลขแนวทางให้พ่อพี่น้อง FC ได้มีโอกาสเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางถือผิดจังไดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องมันเป็นเรื่องธรรมดาตัวเลขมันก็มีถือมีผิดเป็นธรรมดา แนวใดที่ว่าดีเฮาก็สิมานำเสนอพ่อพี่น้อง FC คันชอบจังไดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนำแน่ครับกดติดตามไว้พร้อมกดกระดิ่งไว้นำเฮามีสูตรอีกเยอะแยะใน ทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย มีสูตรอีกเยอะแยะที่สิมานำเสนอกันแต่ว่าช่วงนี้รอวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ว่าสูตรใดเป็นตะนำเสนอบ่สูตรใดที่มันบ่ใครเข้าปานใดก็ บ่อยากเอามานำเสนอเพราะว่า มันหลากหลายสูตรที่หลายเซียนที่เขาเจ้าได้เฮ็ดมา มันก็เลยจักสิว่าจังไดครับพ่อพี่น้องครับก็สิมานำเสนอกันทั่วทีปทั่วแดนโลดมันก็ บ่เหมาะสมเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เอาแต่สูตรที่มันเข้าดีๆนี่ล่ะวันต่อไปอ้าวงวดสุดท้าย เราจะงวดที่เฮาสิได้ไปรุ่น วันที่16สิงหาคม2564เฮ็ดตัวใหญ่ๆไว้บัดเนาะ2 6 1นี่เด้อครับเด้อ นี่นะงวดนี้สิเป็นงวด16นะครับ งวดวันที่16สิงหาคม นะครับ2564นี่ครับงวดนี้คืองวดพระเอกแล้วบัดนี้งวดนี้คือ งวดสิเป็นโจรหรือเป็นพระเอกเดี๋ยวรู้เรื่องกันครับ เขาก็เอา7คือเก่านี่แหละครับมาตั้งพอว่ามานี่ปั๊บนี่ แล้วก็เอา6มาเหมือนเดิมนี่ครับ 7กับ2บวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ7 8 9ครับ
9
9นะครับ9 6กับ1บวกกันเป็นเท่าไหร่
เป็น7
เป็น7ครับนี่ครับ ได้พระเอกมาแล้วครับนี่ ได้7กับ9ครับงวดวันที่16สิงหาคม2564จะเป็น7กับ9หรือเปล่าลุ้นกันครับพ่อแม่พี่น้องครับจะเป็น7กับ9บ่ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมในส่วนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตั้งช่องกันนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับถือผิดอย่าว่ากันครับพ่อแม่พี่น้องชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆสำหรับคลิปนี้นะครับกติทิมท้ายไว้ด้วยตัวเลข9กับ7นะครับสูตรวิ่งบนของเซียนบุญนะครับไว้ซ้ำนี่นะครับจังในคลิปหน้าเขาสิมาพบมาพ้อกันใหม่ต่อไปจะเป็นสูตรหยังนะครับพ่อพี่น้องเข้ามาแล้วกดติดตามไว้ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดจากสูตรเลขทั่วฟ้าเมืองไทยเฮาสิมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องจังสี่ได้สูตรใดมาตอนนี้กำลังรอวิเคราะห์อยู่เป็น20สูตรครับ ว่าอันนี้สูตรนี้นี่ผมเห็นความแน่ชัดแล้วว่า มันมาจริงผมก็เลยเอามานำเสนอพ่อพี่น้องก่อนซึ่งอีก20กว่าสูตรนี่ที่กำลังสีนำเสนอเนี่ยรอการวิเคราะห์นะครับว่าสมควรที่จะนำเสนอสู่สายหูสายตา FC ทุกท่านหรือไม่ เหมาะสมมาสีนำเสนอสู่โลกโซเชียลหรือไม่ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับบอกก่อนนะครับตัวเลขทุกตัวเป็นแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้จริงนะครับซึ่งแอดเองก็นั่งเว้าปากเปียกอยู่นี่ก็ว่าแม่นว่ารู้จริงนะครับอันนี้ก็เอาความเพิ่นมาเว้าอ่ะจะได้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับทั้งช่องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ